สิบเอ็ดปีเศษๆก็ย่างสิบสองนั่นเอง มีเพื่อนของบิดาฉันคนหนึ่ง เป็นแขก แกมาที่บ้าน แล้วเขาลือกันว่าแขกมีวิชาความรู้พิเศษมากฉันก็ถามฉันเรียกพ่อเหมือนกันก็เป็นเพื่อนของพ่อ บอกพ่อครับ พ่อมีความรู้อะไรเป็นพิเศษบ้างครับไอ้คาถาอาคมต่างๆผมอยากจะได้ของที่สำคัญที่สุดที่พ่อรู้ แกก็ยิ้มแล้วก็หันมาพูดกับพ่อฉันว่าดูที่ท่าน ลูกของท่านคนนี้มันไม่เหมือนคนอื่นหรอกเป็นคนดี มีสมาธิมากฉันบอกแล้วบอกเมื่อแต่ตอนเกิดใหม่ๆว่าเด็กคนนี้ไม่เหมือนชาวบ้าน ต้องเลี้ยงไม่เหมือนเขา แล้วท่านก็เลยบอกว่าฉันมีคาถาอยู่บทหนึ่งเอาบทที่สำคัญที่สุดเลยนะ เราบอกว่าใช่ ท่านบอกคาถาเนี่ย เรียกคนให้มาหาเราที่บ้านได้ แต่ว่าวิธีเรียกก็ไม่ใช่เรียกให้เขาเดินมาเรียกให้เขามาตื่นที่หน้าตักจะเป็นผู้หญิงก็ได้จะเป็นผู้ชายก็ได้ เนี่ย พอท่านพูดอย่างนั้นเราก็ถามว่าเป็นไปตามความจริงเป็นจริงหรือท่านบอกว่าจริงพอใช้คาถาบทนี้พอใช้มาก ถ้าเราอยากนึกรักใครสักคนหนึ่งที่เป็นเพศตรงกันข้าม เราไม่ต้องการจะไปหาเขาแล้วก็นั่งว่าคาถาบทนี้เดี๋ยวเขาจะมาตื่นที่หน้าตักของเราเองแม่จะชอบใจ เพราะความประสงค์ของเด็กไม่เป็นอย่างนั้นก็เลยบอกว่าถ้าต้องการจะพบเพื่อนๆล่ะ จะเป็นกลางวันหรือเป็นกลางคืนก็ได้จะบังคับให้เขามาหาได้ไหมท่านก็เลยบอกว่าได้ลูก ไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายบังคับให้มาได้แต่เขาจะมาอย่างการหลับก็ถึงเราแล้วเขาจะตื่น ก็ถามวิธีว่าถ้าอย่างนั้นเมื่อเขามาแล้วเราอยากจะให้เขากลับก็จะบังคับให้เขากลับแบบหลับๆอย่างนั้นได้ไหมไม่ต้องให้เขาเดินกลับก็บอกว่าได้ เป็นไปได้ ท่านก็เลยบอกคาถาให้แต่คาถาบทนี้จะขอปิด ไม่กล่าวในที่นี้ดีไม่ดีคนที่นักเล่นสมาธิจำคาถาไปใช้จะเป็นโทษแก่ฉัน ถ้าเขาจะเชิญเพื่อนของฉันมาของเขามาให้พบในอาการหลับหลับแล้วมาตื่นที่เขาก็เป็นการดี แต่ว่าถ้าเขาคิดว่าจะไปเรียกเพศตรงกันข้ามใครสักคนหนึ่งเพื่อมากระทำทำการย่ำยีให้เสียศักดิ์ศรีของบุคคลผู้นั้นไอ้นรกมันจะกลายมาติดฉันเขา ไม่ปล่อยให้ฉันลงนรกคนเดียวนะไอ้เรื่องเป็นอย่างนี้ ในคาถานั้นไม่มีแต่เท่านี้คาถาเรื่องลงนรกของฉันยังมีอีกมีอีกบทนึง แต่ก็ไม่บอกทั้งสองบทนั้น แล้วก็บอกให้เรียนวิธีเรียนทำยังไงจะเล่าให้ฟัง ท่านบอกให้เอาน้ำเอาเอาขันขันลงหินไอ้ขันขันใหญ่ๆมาตั้งเข้าแล้วเทียนหยดสองข้างปักลงไปสองข้าง ปักไปที่ขัน เมื่อเทียนปักลงไปแล้วให้น้ำใสขึ้นขันที่เทียนนั้นให้เขียนชื่อ ของเราคนที่จะทำเขียนชื่อฉันเล่ม แล้วเขียนชื่อคนอีกคนหนึ่งที่เราต้องการย้ายให้มาพบมาให้มาหาหรือมาด้วยกันหลับๆอีกเล่มหนึ่งแล้วก็จุดเทียนแล้วว่าคาถาภาวนา ท่านบอกว่าต้องทำในเวลาสงัด ถ้าจะเป็นกลางวันก็ต้องหาป่าช้าหรือว่าหาป่าชัดที่สงัดสงัด นั่งภาวนาจนกว่าเทียนนี้จะเดินเข้าไปชนกัน เมื่อเทียนที่เดินเข้าไปใกล้กันจะมีร่างลำดำใหญ่ใหญ่มาก เดินมาแต่ไกล ที่เห็นด้วยกำลังใจห้ามลืมตาท่านบอกตอนนั้นลืมตานะเป็นบ้า แล้วก็ เมื่อร่างดำๆมาถึงเราก็จะมีอาการวูบผ่านไปมีลมเย็นๆคล้ายๆกับลมกระทบแรงๆแล้วร่างดำก็จะห่างไปอาการอย่างนั้นจะปรากฏขึ้นสามครั้งปรากฏสามครั้ง ครั้งที่สามนั่นแหละ คนที่เราต้องการพบจะมาถึงเราที่หน้าตักก็จะตื่นที่ตรงนั้น ท่านบอกแล้วฉันก็เอาเลยถามว่าพ่อต้องยกครูไหมท่านก็บอกว่าไม่ต้องยกครู ลูกนี่ไม่ต้องยกถ้าคนอื่นต้องยกครูสิบสองบาทหัวหมูใบสีสมัยนั้น อืมแขกนี่ทำไมมีหัวหมูก็ไม่ทราบก็เลยถามว่าก็พ่อมากินหมูนี่พ่อทำไมมีหัวหมูใบสีบอกครูสั่งอย่างนั้น เรื่องกินไม่กินไม่สำคัญครูสั่งต้องปฏิบัติแต่สำหรับลูก เขาบอกว่าถ้าเป็นลูกไม่ต้องยกครูก็ถ่ายทอดจากพ่อ เอา ความจริงนะพ่อไม่แท้พ่อแท้นะเป็นคนไทย แล้วพ่อคนนี้เป็นเพื่อนของพ่อท่านก็ถือว่าเราเป็นลูกไม่ต้องเสียสตังค์คนนี้อีตอนสมัยนั้นถ้าสิบสองบาทจะต้องเสีย